สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการสวสบมสูงวัยสบายมากนะคะ ดิฉันนิตาคณิตาหกอิทธิกรมารายงานตัวเช่นเคยค่ะ วันนี้เราก้าวเข้าสู่นะคะ เดือนที่ห้าของปีแล้วกับเดือนพฤษภาคมค่ะ ยังมีความแปรปรวนของอากาศ ยังอยู่ในสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ และวันนี้ค่ะพุธแรกของเดือนพอดิบพอดีค่ะ เราจะได้มาเพิ่มเติมกำลังใจนะคะ มาให้คุณแม่ได้แบบว่าย้ำเตือนนะคะ ส่งพลังแรงกายแรงใจที่แม่บอกว่าแม่อัดเต็มอัดเต็มตลอดนะคะ วันนี้ที่หลายๆคนรอคอยกับการกลับมาเจอเจอกันกับแม่ครูอู่ชัญญาเศรษฐบุตรนะคะ และตอนนี้แม่ครูอยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยธรรมะสวัสดีค่ะแม่ครูขา
ค่ะธรรมสวัสดีค่ะธรรมสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะ
ช่วงนี้เห็นแม่มีโอกาสได้แบ่งปันนะคะ แล้วก็เติมกำลังใจให้เหล่าแม่ชีใช่ไหมคะ
คือมันเข้าสายเลือดอะเนาะ
ค่ะ
งานค่ะก็ทำตามที่เราสามารถทำได้แล้วบางอย่างเราก็คือจริงๆก็ยังไม่พร้อมที่จะออกไปวันนั้นนะคะแต่พอดีมีน้องห่านโดนหมากัด
ค่ะ
แล้วมันก็แปลกดีอะค่ะทุกๆเช้าเขาก็ปรากฏคู่นี้เขาชื่อเจ้ามั่งมีสีสุขเขาก็จะเข้ามาอยู่ใกล้ๆคนแต่วันนั้นเอ๊ะทำไมว่าเอ๊ะทำไมมันร้องใกล้ๆเราก็เลยออกไปดูปรากฏว่าเจ้าสีสุขตัวเมียมาร้องมาร้องใกล้ๆแล้วเราก็บอกอ้าวแล้วแฟนเธอไปไหนมันก็ว่ายน้ำค่ะลงน้ำมันมาเรียกแล้วมันก็ลงน้ำแล้วมันก็ว่ายปั๊บว่าเอ๊ะทำไมเหมือนหมาลุมอยู่ห้าหกตัวแล้วมันลุมขาวไอ้ความที่เราจริงๆเราก็ยังไม่ค่อยแข็งแรงตรงนี้แต่ว่าเราอะลืมหมดลืมตัวเองวิ่งสับสี่คูณร้อยพร้อมใช้ตะโกนค่ะก็แบบเฮ้ยอะไรแบบตามสไตล์แม่แหละ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะแม่
หมามันก็วิ่งเข้ามาเอ่อจะมากัดเรา
อ้าว
รถก็เลยเลี้ยวเลี้ยวไปคือแค่บางทีเนาะเราเฝ้าสังเกตเราก็อาจจะช่วยเขาเขาโดนจับเที่ยวค่ะเข้าเยอะมากเลยอ่ะเราก็เลยต้องดูแลเขาอย่างดีแล้วก็พอดีทางหุบเขาบริษัทมีมีสัตวแพทย์มาบวช
ค่ะ
เลยได้ใช้บริการพอเราไปใช้บริการเสร็จก็มีการขอร้องว่าแม่อุปทำกุศลแม่บอกโอ้แม่ยินดีแม่ยินดีก็เลยไปทำกุศล
ค่ะ
และแต่ที่เราบอกว่าโอ้มันร้อนฟังข่าวนู่นนี่เราก็เลยรู้สึกว่าเออเราขอสมาธิสวดมนต์อยู่นิ่งๆดีกว่าพอเวลาอะไรจวนตัวขึ้นมาหรือจวนตัวในสิ่งที่เรารักเราก็จะลืมหมดแล้วเราก็ได้รู้ว่าการที่เราสละเวลาเล็กๆน้อยๆเนี่ยมัน เราเห็นว่าเราหนักแล้วหรือว่าแค่อะไรหรอกช่วงนี้เขาก็ต้องระวัดระวังกันนู่นนี่นั่นเราก็ต้องระวังตัวคืออย่าไปดิ้นรน
ค่ะ
ออกไปทำอะไรแต่ปรากฏว่าการสละเวลาของเราเพื่อบางสิ่งบางอย่างเล็กน้อยกลับไปฉุดช่วยเพื่อนมนุษย์ สองคนที่เขามีปมหนักๆมากแม่ก็ใช้กระบวนการกระเทาะ ใจกระทบเปลือกกระทบใจเขาในกระบวนการที่ พวกหนูได้เรียนรู้แต่ว่ามันขั้น advance ในเชิงคือสงสารมากและเราบอกเราจะมาทำบุญทำกุศลให้น้องค่ะคือเขาบอกก็ห้าเขาก็เป็นใจเท่ากันเขาบอกเออได้รับคำเชิญทำให้แม่ได้มีโอกาสในลมหายใจเป็นประโยชน์แล้วก็เข้าไปจริงๆเรากลับไปช่วยทำกุศลให้น้องห่านแล้วก็ช่วยให้เราไม่โดนหมากัด
ค่ะ ค่ะ
เราได้ไปช่วยเด็กผู้หญิงสองคนซึ่งเป็นครูคนหนึ่งนะคะและเป็นอีกคนนักธุรกิจซึ่งเขามีปมมากเลยเขาบอกว่าเขาไม่เชื่อเลยว่า แค่เสียงแล้วก็การโอบกอดการ การโอบกอดหัวใจตัวเองนะถ้าเป็นโควิดเนาะ
ค่ะ
จากตัวเองได้เป็นการที่รักตัวเองเป็นมันยิ่งใหญ่มากทำให้เขารู้สึกว่าเมื่อเขารักตัวเองเป็นแล้วไม่มีใครเลยสามารถทำร้ายใจเขาได้พอเขาร้องไห้แม่ก็จะเหลือเลยแม่ก็น้ำตาไหลแม่เป็นประเภทอารมณ์มาอารมณ์ไปที่ซื่ออยู่แล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าแทนที่เราจะไปรับใช้เขาได้รับเราก็ได้รับการเยียวยาด้วย
ดีงามจังเลยค่ะแม่คะแล้วว่าตอนนี้คุณแม่ยังอยู่ที่หุบเขาโพธิสัตว์ปะคะ แก่งกระจาน
ใช่ก็มาอยู่ตรงนี้ก็คือเอ่อเราก็เป็นประโยชน์ตรงนี้เนาะก็คือมามามาดูมาทำอะไรให้ให้เป็นประโยชน์ขึ้นเพราะว่าถ้าเราอยู่ในงานมันเดินนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ไร่อะนะคะเรายิ่งมีโอกาสครูบาอาจารย์เปิดโอกาสให้รับใช้มันก็ดีค่ะได้ออกไปทำอะไรถ้าเรามัวแต่กลัวระวังอยู่มันก็จริงมันก็จริงต้องกลัวต้องระวังเพราะมันน่ากลัวแต่ถ้าอากาศไม่ได้มีอะไรบ่อยๆแต่ถ้าจำเป็นจะต้องออกเราก็ป้องกันและดูแลตัวเองให้ให้ลึกซึ้งและดีขึ้นกว่าเดิม
ค่ะ อืม
ไม่มีใครเราเครียดได้ไม่มีใครทำให้เราทุกข์ได้ไม่มีใครทำร้ายเราได้นอกจากตัวเราเองจริงๆแม้กระทั่งเชื้อโรคถ้าเราป้องกันอย่างดีและระมัดระวังตาม step ที่ตอนนี้ที่ว่าทุกคนก็คงฟังรายการต่างๆทั้งสื่อต่างๆเยอะแยะ ก็ฟังเพื่อรู้อะ แต่ถ้าฟังมากแล้วเครียดก็หยุดบ้างแล้วก็ save safe zone เพื่อ save เซลล์กำจัดบริเวณของเราเสียเพื่อ save เซลล์ดีๆของเราได้ค่ะ
ค่ะเรียกได้ว่าถ้าเกิดเรากักตัวแล้วก็ต้องกักใจให้อยู่อย่างมีความสุขด้วย ไม่ได้กักแบบมีความทุกข์ใช่ไหมคะแม่
คือคือทุกคนมีความทุกข์หมดแหละทุกคนก็กังวลหมดแหละแม่ก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าเราตรงนี้จะเอาแบบนี้ถ้าเราต้องตายไปอ่ะ ถ้าสมมติพรุ่งนี้เราต้องตายหรือวันนี้ต้องตายด้วยติดหรือไม่ติดบางทีเราก็ไม่รู้แต่คุณจะตายแบบไหนอ่ะคุณจะตายแบบว่าคุณคุณไม่ได้ตายแบบอ่อนโยนผ่อนคลายไปเฝ้าพระพุทธเจ้าคุณไม่ได้ตายแบบเป็นกุศลเลยหรือคุณจะตายแบบทุรนทุรายดิ้นพลาดพลาดอ่ะเขาบอกว่าการคืนสู่ธรรมชาติเนี่ยเรียนกันตลอดชีวิตมันแพ้ชนะกันเพียงเสี้ยววินาทีที่เราจะไปเฝ้าพระพุทธเจ้าหรือศาสดาของแต่ละศาสนาเพราะฉะนั้นการที่เราภาวนาให้เป็นนิจเหมือนกับเคยไหมว่าเราร้องเพลงเพลงหนึ่งน่ะเราร้องร้องร้องแล้วบางทีเราไม่ได้ร้องแต่เพลงนั้นมันก็ก้องอยู่ในสมองเราในหัวเราอ่ะ
ค่ะ
คิดให้เป็นอัตโนมัติแบบนั้นเลยคุณอาจจะเป็นบทไตรสรณคมพุทธังสรณังคัจฉามิหรืออะไรของคุณก็ได้บทอะไรก็ได้คือให้เป็นปกติในการที่คิดฟุ้งซ่านไปเรื่องอื่น
อืม
หาที่ไหวถ้าสมมติมันต้องตายจริงก็ตายถ้าถึงถึงวาระมันคนเป็นมะเร็งยังไม่ตายแล้วบางทีคนโดนรถชนตายแล้วคือคือเขากำหนดไว้แล้วอะค่ะมันมันพูดเหมือนง่ายนะแต่ตามจริงแต่ว่ายากก็ยากง่ายก็ง่ายอยู่ที่การฝึกฝนเหมือนกันถ้าเราปล่อยให้แค่ถามว่าโควิดมันจะจบหายเนี่ย
คงยาก
อ่าแต่ถ้าเราช่วยกันคนละไม้คนละไม่แพร่เชื้อออกไปหรือระมัดระวัง safe safe zone เพื่อ save self แม่ขอให้จำคำนี้เลยโดยเรามีโซนอยู่ตรงนี้ตรงนี้แล้วเราระวังแทนตัวเราด้วยเรารับผิดชอบต่อสังคมแล้วก็รับผิดชอบต่อผู้อื่นต่างคนด้วย safe zone เซลล์ของแต่ละคนมันก็จะดีขึ้นดีวันดีคืนแล้วเขาสังเกตดูดีเขาก็จะอยู่ในพวกกลุ่มที่จะต้องสุ่มเสี่ยงเราก็อย่าไปสุ่มเสี่ยงสวเราอย่ากลัวจนกระทั่งขาดความสุขในชีวิตอ้าวตอนนี้มาพูดเรื่องเครียดกันนิดนึงเอาไหม
ค่ะ ได้เลยค่ะแม่
เอาเรื่องเครียดก่อนเพราะว่าแม่กำลังช่วงนี้ก็ได้ไปทำบุญถ้าเราแผ่ส่วนกุศลเข้าเราเราอยากทำบุญทำกุศลการสละเวลาเล็กๆน้อยๆของเราสร้างคุณค่ามหาศาลให้กับใครบางคนแล้วสิ่งนั้นก็จะย้อนกลับมาสร้างคุณค่าให้กับตัวเราเองด้วยแล้วก็เป็นอานิสงส์ทำให้เอ่อสิ่งที่เรากลัวอะไรก็ดีวันดีคืนนะคะสรรพสัตว์ไอ้เจ้ามั่งมีสีสุขก็สดชื่นขึ้นเราก็ได้เรียนรู้กับการที่อ๋อเขาเยียวยาแบบนี้นะแบบนี้นะแม่ก็ได้ให้น้ำยานางกับเจ้ามั่งมีสีสุขแม่กินด้วยอ่ะมัน
อืม
ตอบด้วยว่าก็คนกินได้ห่านกูก็ต้องกินได้
ค่ะ
เราก็ได้ฝึกวิชาเพราะฉะนั้นทุกอย่างเป็นโอกาสหมดเลยแต่ว่าเราก็จะออกไปทำอะไรก็ต้องป้องกันนิดนึงสมมติเราเครียดมากๆแม่มีวิธีอาจจะช่วงนี้อาจจะไม่ใช่ธรรมชาติบำบัดจ๋านะเพราะแต่ละคนเอาเพราะความเครียดหนึ่งนาทีที่แม่อุบอกแล้วว่ามันต้องเยียวยาไปแปดวันเนี่ย
ค่ะ
แล้วเราหลายนาทีต่อวันเนี่ยปรากฏว่าเราไม่ได้ตายเพราะโควิดตายเพราะมะเร็งซะก่อนเพราะนั้นคุณก็ต้องระวังเพราะเดี๋ยวนี้คนอ่ะเป็นโรคปวดท้องคือพืชร่วงคือมันเกิดจากความเครียดเยอะมากกว่าเรื่องโควิดเพราะเรารับสื่อเยอะรับได้พอรู้
ค่ะ อืม
นะฟังพอรู้แต่ว่าอะไร detail ก็ไม่ต้องนั่นมากคือคุณ safe zone เพื่อ save self ของคุณแล้วคุณจะต้องออกไปไหนก็ระมัดระวังมากขึ้นเรารู้หมดแล้วนี่ว่าต้องเอ่ออาจจะต้องพกมากขึ้นฉีดสเปรย์ฉีดแอลกอฮอล์แล้วก็กลับมาตอนออกไปหายใจผ้าผ่านน้ำกลับมาล้างจมูกผ้าผ่านน้ำอีกทีตามที่แม่เคยบอกตอนนี้เวลาเครียดมากๆทำยังไงลองจิบชาร้อนๆดูไหมมันมีสาร L-theanine ซึ่งมีคุณสมบัติช่วยผ่อนคลายนะเพราะว่าก่อนจากนั้นก็หาชาร้อนๆหอมๆไว้นะคะจิบๆอันนี้นักธรรมชาติแบบไม่ได้แนะนำเรื่องชาแต่แม่คิดว่าช่วงนี้อะไรที่ชูใจก็เอาเถอะหรือไม่ก็เขาก็บอกว่าสมัยเด็กๆเด็กมันงองแงหงุดหงิดอะไรก็กัดช็อกโกแลตสักคำดักช็อกโกแลตสักคำคำเดียวนะเล็กๆเล็กน้อยพอพอชูใจไม่ได้ให้เป็นแบบว่าโอ้โหคุณทานเราเป็นเราตายเบาหวานขึ้นก็ไม่รู้นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าช็อกโกแลตมันจะช่วย ให้เพิ่มฮอร์โมนแห่งความสุขสงบแล้วก็ให้เอนโดรฟินเราด้วยเพราะฉะนั้นลองดูนะหรือไม่ก็เป็นน้ำผึ้งน้ำผึ้ง หวานหวานหอมหอมชงละลายน้ำชงละลายน้ำเจือจางอันนี้จะให้พลังงานมากสำหรับสูงวัยนะคะที่ไม่ได้ป่วยเป็นเบาหวานนะคะหรือถ้าเบาหวานก็ชงเล็กๆน้อยได้หรือผสม บีบมะนาวไปได้หอมๆเลยค่ะเพราะนี้กลิ่นจะช่วยคุณได้พวกน้ำผึ้งพวกนี้จะให้คุณค่าหรือไม่ถ้าเราไม่ได้เป็นเบาหวานเลยน้ำมะพร้าวสักลูกหนึ่งน้ำมะพร้าวหนึ่งลูกเท่ากับข้าวสองจานถ้าไม่มีน้ำมะพร้าวก็น้ำผึ้งสักสองช้อนสองช้อนชาแล้วเพิ่มขึ้นไปอย่าหวานเกินไปเราอย่าหลอกตัวเองนะคะแล้วก็บีบมะนาวแล้วก็นั่งจิบแม้ว่าจะดีกว่าน้ำชาด้วยซ้ำนะคะความหอมแล้วก็พลังงานของน้ำผึ้งจะช่วยให้เราสดชื่นขึ้นได้มากๆเลยชนะทุกเอ็มเลยนะคะชนะทุกเอ็มเลยที่เขาเครื่องดื่มชูกำลังแต่แพ้
ค่ะ
เอ็ม สิบหก นะแม่ชอบพูด
อันนั้นลูกปืนค่ะแม่
ชนะทุกเอ็มเพราะนั้นดื่มน้ำผึ้งหอมหอมหวานหวานซะแล้วบีบมะนาวจะหอมมากๆหรือถ้าถ้าเรามีพวกพวกได้มะนาวเอ่อฝรั่งเนาะมะนาวกลิ่นหอมๆน่ะก็จะดีอันนี้หาเรื่องชูใจใส่ตัวดีกว่าไม่นั่งเครียดนั่งทุกข์อ่าอ้าวก็อีกละเบาหวานอะไรมากมายก็มะม่วงสุกกว่ามากๆมะม่วงสุกนี่ช่วยแต่ไม่ต้องใช้ข้าวเหนียวนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าสารมันช่วยกระตุ้นแล้วก็ดับความเครียดได้ดีมากๆแล้วนอกจากมันจะหอมแล้วด้วยรสชาติหวานฉ่ำรู้สึกสดชื่นและอันไหนที่สุดกับคู่กับธรรมะของเรา อย่างหนึ่งก็คือการฝึกสมาธิธรรมชาติบำบัดกับธรรมชาติจะเป็นของคู่กันเสมอเมื่อเราเครียดหรือวุ่นวายเราลองนั่งเงียบๆหรือนั่งสบายๆหรืออาจจะนอนสมาธิก็ได้ค่ะอยู่กับลมหายใจของตัวเองอย่างที่เคยบอกไว้ว่าหายใจเข้าแล้วกักเก็บลมหายใจเป็นการฟอกออกซิเจนจาก สิ่งหายใจเข้าแล้วกักเก็บลมหายใจนับหนึ่งสองสามสี่นะคะแล้วก็หายใจออกเนี่ยเป็นสี่เป็นหกเป็นแปดเป็นสิบเป็นสิบสองสิบสี่เป็นทั้งสิบหกนะคะก็ประมาณอยู่กับลมหายใจสักห้านาทีฝึกบ่อยๆนอกจากจะช่วยลดความเครียดแล้วก็แก้อาการซึมเศร้าด้วยแล้วเมื่อเรามีสมาธิมีปัญญาเราก็จะเกิดอยู่แล้วหรือไม่ก็นอนเลยค่ะใช้เวลาในการหลับพักผ่อนได้ดีที่สุดเลยนะคะการนอนสักห้านาทีขอเวลาสักห้านาทีเอนตัวลงนอนกับหมอนที่ประคับประคองคอได้ดีหลับตาปล่อยตัวปล่อยใจสบายๆแล้วเราก็สามารถที่จะมีเรี่ยวแรงเติมพลังได้แต่การนอนมีข้อข้อเสนอแนะอีกอย่างหนึ่งว่าถ้าเรานอนนี่สักวันหนึ่งแล้วสักสิบห้านาทียี่สิบนาทีเนี่ยจะเป็นการทำให้เราสดชื่นแต่ถ้าเรานอนสักสามสิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงมันต้องนอนให้ยาวนะถ้าเกินสามสิบนาทีขึ้นไปน่าจะควรนอนให้ยาวประมาณสักห้าสิบถึงหกสิบนาทีมันเป็นการที่จะกระตุ้นให้พลังงานดีขึ้นแต่ว่าถ้านอนเล็กๆน้อยๆอย่าเกินยี่สิบนาที นะคะแต่ถ้าเกินนี่ต้องยิงยาวละ ถึงจะสดชื่นอย่างนั้นก็จะปวดหัวแล้วก็จะเอ่อมันจะเหมือนกดงงๆไม่ค่อยสบายเพราะฉะนั้นการงีบแค่สิบถึงสิบห้าถึงไม่เกินยี่สิบนาทีจะดีมากแต่ถ้าเกิดว่าจะนอนเกินกว่านั้นต้องนอนยาวสักเกือบหนึ่งชั่วโมงขึ้นไปถึงจะรู้สึกดีอย่างนั้นจะรู้สึกง่วงซึมเศร้านะง่วงเหงาหานอนเข้าไปอีกนะคะสูดลมหายใจลึกๆเป็นการฟอกออกซิเจนนี่ก็ดีมากนะคะหรือนวดมือตัวเองค่ะนวดมือตัวเองระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้เนี่ยถ้าถ้าเป็นกลางนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ออกมาจะเห็นเป็นเหมือนอ่าจับเข้าไปลงระหว่างสามสามเหลี่ยมนั้นนะคะจะมีเป็นปุ่มเป็นเส้นเอ็นตรงนั้นนวดนวดเข้าไปนะคะจะแก้ปวดหัวคลายเครียดได้ดีมากๆเลยค่ะ นะคะหรือไม่ก็บีบนวดมือตัวเองนวดตามนิ้วไปนวดนวดนิ้วแต่ละนิ้วนะคะแล้วก็ไปกดปลายนิ้วเอาไว้สักครู่แต่ละนิ้วแต่ละนิ้วแล้วก็ตามหว่างนิ้วต่างๆก็จะช่วยให้เราคลายเครียดแล้วก็หายจากนิ้วล็อกออฟฟิศซินโดรมได้ด้วยเหมือนกันค่ะการบีบลูกบอลคลายเครียดก็ดีนะคะหาลูกเทนนิสถูลูกบอลต่างๆมาบีบเล่นบ้างก็ดีหรืออันนี้ก็สำคัญนะคะลองใช้ดูหยดน้ำเย็นค่ะหรือน้ำแข็งก้อนเล็กๆค่ะเพราะว่าข้อมือเราจะมีเส้นเลือดใหญ่ เส้นเลือดแดงใหญ่อยู่การหยดน้ำเย็นลงไปบริเวณนั้นหรือว่าเอาน้ำแข็งถูบริเวณนั้นก็จะทำให้รู้สึกสบายรู้สึกถึงความสงบและรู้สึกก็แต่ร่างกายเย็นลงได้เร็วมากหวีผมดีมากๆเลยเออก็ถือว่าเวลาเครียดก็เป็นไปหวีผมซะ ก็เป็นการกระตุ้นโลหิตบริเวณหนังศีรษะรู้สึกผ่อนคลายผมก็จะสวยงามขึ้นส่องกระจกแล้วก็ดูกระจกให้อารมณ์ดีนะไม่ใช่ดูกระจกแล้วตกใจตัวเองนะคะเพราะนั้นเราก็เราสวยมากเราดีมากชื่นชมตัวเองไว้แต่เวลาที่มันอยู่คนเยอะๆแล้วเกิดการดีเบตกันหรือ พูดกันเยอะแยะแล้วเราเวียนหัวเรารู้สึกหงุดหงิดอารมณ์เสีย พร้อมที่จะวีนแตกแล้วก็ออกไปสงบสติอารมณ์อยู่กับตัวเองสักห้านาทีค่ะ ออกไปจะไปเข้าห้องน้ำหรืออะไรก็ขอตัวเขาออกไปเพื่อเป็นการรวบรวมความคิดดูใจตัวเองดูจิตตัวเอง ปล่อยสมองให้โล่งโปร่งขึ้นนะคะอยู่คนเดียวในในภาวะบางภาวะก็ดีเหมือนกันโยคะขาท่าง่ายๆใจอยู่นี่ใจอยู่นี่ใจเคลื่อนไหวใจตั้งมั่นก็ดีเหมือนกันแต่ไม่ต้องเอาท่าสำหรับสวอย่าใช้ท่าโลดโผนนักนะคะ ก็จะดีมากเหมือนกันสักห้านาทีทำอะไรห้านาทีสิบนาทีเป็นการสวิชชิ่งออกมาจากตรงนั้นนะคะจุดตรงนั้นที่ทำให้เกิดความเครียดที่ตกกังวลไม่สบายใจไม่สบายใจลองหาที่ถูกจริตกับเราหรือวิ่งวิ่งเต้นเต้นกระโดดโลดเต้นไปการขยับเขยื้อนออกนอกอิริยาบถตรงนั้นมันทำให้เราไม่จมอยู่กับตรงนั้นสวิชชิ่งออกมาสักหน่อยก็อาจจะทำให้รู้สึกกระตุ้นแล้วเราก็จะไปพะวงอยู่กับท่าหรือการนับจำนวนจังหวะฟังเพลงก็เช่นเดียวกันกับการเต้นเหมือนกัน นะเลือกเพลงที่ผ่อนคลายอย่าเอาเพลงที่ซึมเศร้านะเพลงจะตายแหล่ไม่แหล่ก็ไม่ต้องฟังนะคะ
ค่ะ
กลิ่นหอมหอมดมด้วยค่ะนะคะกลิ่นหอมหอมก็ดีแต่มันหอมเราเหยต่างๆหรือบางคนติดกาแฟอนุโลมเลยค่ะมันเครียดมากๆก็เออกลิ่นกาแฟที่ชอบหน่อยคือเป็นเรื่องชูใจเนาะ
ค่ะ
ผ่อนคลายขึ้นก็เหมือนกันกอดกอดสัตว์เลี้ยงแสนรักก็ดีค่ะนะแบบเขามากอดมาหอมหรือทำความสะอาดเขานะคะทำความสะอาดอาบน้ำเขาบางทีช่วย switching เป็นการออกออกจาก comfort ของเราเหมือนกัน
อืม
switching ของเราแล้วก็อย่างที่บอกหัวเราะค่ะในคลิปต่างๆคุณหมอสอนหัวเราะแต่ให้เราไม่ได้ดูหนังตลกค่ะดูหนังตลกดูรายการตลกอะไรต่างๆช่วยเหลือตัวเองนะไม่มีใครช่วยเราได้และข้อสุดท้ายก็คือ เมาส์กับเพื่อนบ้างเมาส์ว่าต่างๆก็คือเมาส์กับเพื่อนแต่เพื่อนคนนั้นต้องรู้ว่าเขาเป็นคนอารมณ์ดีคิดบวกนะไม่ใช่เราก็จะพากันซึมเศร้ากันไปใหญ่ก็เมาส์กับเขาเรื่องการเป็นอยู่สำหรับนอนใช้ชีวิตการมีข้อดีๆก็แลกเปลี่ยนกันค่ะหรือรายการอาหารรายการขนมที่เรารู้เคล็ดลับต่างๆก็แลกเปลี่ยนกันทำให้เราคลายเครียดไปได้เพราะฉะนั้นต่างๆในเกือบยี่สิบข้อที่แม่หมูได้บอกเนี่ยก็คือทำให้คุณเลือกเอาค่ะเลือกเอาแล้วก็เลือกจังหวะเลือกวิธีการใช้แต่ละจังหวะให้ถูกถูกกับณโอกาสนั้นๆโอกาสเวลาสถานที่ลองเลือกให้ใช้ให้มันเข้ากันเราจะได้ช่วยตัวเราเองก่อนก่อนที่จะไป ไปใช้วิธีการอื่นนะคะหรือกินยาต่างๆเพราะฉะนั้นใครเครียดโรคเครียดไม่มีอะค่ะมีแต่ความคิดของเราเราใช้ใช้หัวใจทำงานบ้างนะคะใช้สมองทำงานมันก็ จริงเหรอเป็นไปได้เหรอเพราะฉะนั้นสมองมันจะเทเซฟเสมอแล้วก็ก่อให้เกิดขยะในอารมณ์เยอะเพราะฉะนั้นใช้หัวใจค่ะอยากชูใจก็ใช้ไปเลือกเลือกที่ถูกจริตกันนะเจ้าค่ะ
ก็เป็นวิธีคลายเครียดนะคะที่แม่ครูอู่เอามาฝากกันด้วยนะคะ จริงๆแม่บอกวิธีการชูใจไว้เยอะแยะมากมายเหลือเกินอาจจะแบบชูใจนิดหน่อยให้เรามีความสุขอย่างสูตรของคุณตาที่คุณแม่เคยบอกไว้ว่าให้ใช้กล้วยหอมใช่ไหมคะแม่
ใช่ใช่อันนี้คือว่าคือคุณตาอายุเก้าสิบกว่าก็จะทานกล้วยหอมนะกล้วยหอมหรือกล้วยน้ำว้าหั่นเป็นเสี้ยวๆค่ะใส่ถ้วยเล็กๆไว้แล้วก็ ราดด้วยน้ำผึ้งเป็นท็อปปิ้งแล้วก็จะแอบไปใส่ใส่ช่องฟรีซก็ใช้คำว่าแอบเพราะว่ามันอะไรเย็นมันก็ไม่ค่อยดีแต่ว่าเมื่อเมื่ออากาศร้อนหรืออะไรชูใจบ้างนิดหน่อยแล้วทานน้ำผึ้ง ราดด้วย กล้วยราดด้วยน้ำผึ้งค่ะทานทุกวันเลยปรากฏระบบขับถ่ายก็ดีแล้วก็อายุยืนแล้วก็ชื่นใจถึงจะบอกอร่อยที่สุดแล้วดีที่สุดนะคะเพราะนั้นต้องมีอะไรชูใจบ้างช่วงเครียดก็หาสิ่งที่ชูใจที่ไม่ทำร้ายเซลล์ของเราไม่ทำร้ายร่างกายของเราแล้วก็ไม่ทำร้ายผู้อื่นแล้วว่าเยี่ยมที่สุดนะคะหัวเราะเข้าไว้เวลาอะไรเกิดขึ้นก็มันเป็นเช่นนั้นเองเนาะ
อืม ค่ะ
มันเป็นเช่นนั้นเราโชคดีที่ได้มาเห็นอะไรแปลกๆในยุคนี้ค่ะ
ค่ะแม่บอกตลอดว่าเวลาเจออะไรก็ตามก็คือยอมรับมันแค่
ยอมรับมันแล้วจะแก้ไขยังไงและเราจะเดินต่อไปยังไงยอมรับมันก่อนว่ามันทำให้เรารู้สึกยังไง แล้วเราก็เหมือนสอบตกอะก็ยอมรับว่าสอบตกเสียใจล่ะนะอายล่ะแต่ว่าเราจะขยันมากขึ้นแล้วจะได้ไม่ตกอีกมันก็มีเหตุมีผลของมันในการข้อคิดนะคะแต่ละเรื่องเพราะนั้นโควิดเราก็กลัวทุกคนกลัวหมดเลยเพราะมันเกิดขึ้นแล้วจริงๆก็ต้องยอมรับว่ามันเกิดขึ้นแล้วจริงเราก็กลัวแล้วมันทำให้เรากลัวเสียขวัญเครียดแต่เราจะยังไงเราก็จะระมัดระวังตัวเองขึ้นนะไม่เป็นภาระกับคนอื่นและ safe safe zone เพื่อ save self นะคะแต่ระมัดระวังตัวขึ้นแล้วก็จะได้ปลอดภัยจากเชื้อโควิดมันก็มีสามสี่อย่างคือต้องยอมรับรู้สึกยังไงจะทำยังไงและต่อไปจะดำเนินชีวิตยังไง
ค่ะ ค่ะ แต่ถ้าเกิดเราออกจาก safe zone ได้ออกจากความเครียดได้เราก็ยังสามารถแบ่งปันได้ตามแบบที่เราถนัดด้วยนะคะแม่ เพราะว่าตอนนี้ในสังคมมันก็ยังมีแบบต้องการความช่วยเหลือค่ะ
ใช่ใช่
อย่างชุมชนคลองเตยที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเราแบ่งเบาได้แบ่งปันได้ช่วยเจ้าหน้าที่ได้ก็จะเป็นสิ่งที่ดี
อย่ายกภาระของเราให้กับคุณหมอพยาบาลทุกอย่างเพราะท่านก็เหนื่อยมากว่าเสี่ยงมากเพราะนั้นไม่มีอะไรปลอดภัยถ้าเรารู้อยู่แล้วเหมือนมันมีเหวอยู่อะเราจะเดินตกเหวไหมอะ
ค่ะ
ยาเสพติดเป็นพิษเราจะเราจะไปสูบไปกินนะคิดว่าเอาอยู่มันก็เสี่ยงไปประมาทไปเพราะนั้นเราเห็นอยู่แล้วรู้อยู่แล้วเราก็ระมัดระวังขึ้นแล้วก็อย่าไปไปเพิ่มภาระขึ้นไปหมั่นล้างมือหมั่นอะไรทุกอย่างก็มีบอกหมดแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าพอเครียดนักเราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองโดยวิธีการหาชูใจหาสิ่งเปลี่ยนใจแล้วก็บรรเทามันไปให้ได้ค่ะ
ค่ะ ก็มีหลาย ๆ ท่านแซวนะคะว่าโควิดเป็นไม่เป็นไม่รู้ รู้แต่ว่าโรคประสาทแดกนี่เป็นแน่นอน <laughs> ค่ะแม่
ใช่ ใช่ใช่ก็เลยบอกว่าโควิดยังไม่หายมะเร็งจะขึ้นอีกเต็มเลยแล้วก็ตอนนี้ไม่ต้องมะเร็งแล้วเป็นมันเป็นแบบผื่นผื่นขึ้นออกจากโควิดรุ่นใหม่จะมีการเป็นผื่นเป็นอะไรไม่จริงๆเราไม่ใช่นะคะมันเป็นแบบความเครียดว่าเครียดอย่างเดียวก็เป็นผื่นขึ้นได้ เครียดอย่างเดียวผมก็งอกได้เครียดอย่างเดียวคือความเครียดมันมาปะทะเครียดอย่างเดียวมันก็แสบแล้วอ่ะนี่ภาวะของโลกจริงๆที่เกิดอีกแล้วจิตใจเราไปทับถมอีกมันจะรอดไหมอ่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
กลัวทั้งนั้นแหละก็กลัวใครๆก็กลัวแต่กลัวแล้วยังไงอ่ะกลัวแล้วกลัวแล้วเครียดแล้วแล้วโควิดมันหายไหมอ่ะหรือจากนั้นก็ช่วยกันกลัวกันเครียดแล้วจะได้หายไปมันไม่ใช่นะ
ค่ะ จริงค่ะ
เออมันไม่ใช่นะใช่
ก็ใช้ชีวิตอย่างมีสติแล้วก็ไม่เครียดนะคะแม่
บอกก็ได้แต่ต้องฝึกทำเอาวันนี้เราต้องจดไว้ว่าโอ๊ยวันนี้ฉันจะฉันจะยิ้มมากขึ้นติดแปะแปะแปะไว้ทุกที่เลยแปะไว้ที่รถแปะไว้ประตูบ้านแปะไว้ที่กระจกเออวันนี้ฉันจะกลัวน้อยลงฉันจะกล้ามากขึ้นแปะไว้แปะไว้แปะไว้พอเห็นเวลาจะเครียดถามเราอุ้ยฉันกล้าวันนี้ฉันเก่งเราก็ชูใจทีนึงเพราะว่าบางทีมันต้องติดช่วยอะค่ะแม่เคยให้เขาทำสามสิบวันมหัศจรรย์
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วปรากฏว่าเอ่อติดป้ายทุกๆวันที่เราจับเราเขียนไว้สามสิบใบ แล้วก็ยกขึ้นมาติดป้ายว่าวันนี้ฉันจะยิ้มมากขึ้นวันนี้ฉันเก่งจังวันนี้ฉันอะไรก็แล้วเป็นบวกบวกหมดพอเรากำเรากำเจอเหตุการณ์อะไรเราหันไปเห็นป้ายเราทุกที่เลยที่พวงมาลัยรถที่โต๊ะทำงานที่ประตูห้องน้ำเราก็เตือนสติเราตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเวลาเราเกิดอะไรขึ้นเราอาจจะต้องใช้กุศโลบายในการเตือนสติได้เหมือนกันเพราะบางทีจิตเราอ่ะมันจะออกความคิดสมองมันเซเซแล้วไปเรื่อยเปื่อยบางทีฉันว่ากระตุ้นด้วยด้วยหัวใจและการอ่านย้ำคิดย้ำทำของเราในสิ่งที่มันใช่
ค่ะ นี่ค่ะเรื่องของความเครียดนะคะ คุณแม่ยังไม่ได้ตอบคำถามนะคะ ที่ทางบ้านส่งเข้ามาเลย เอาเป็นว่าวันนี้นะคะ เดี๋ยวต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่ก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ ขออนุญาตเจอคุณแม่อีกหนึ่งวันติดเลยนะคะ
ได้ค่ะเจ้าค่ะยินดีเลยเจ้าค่ะยินดีรับใช้ยินดีเป็นเพื่อนร่วมทุกข์นะคะและเราก็จะมีความสุขไปด้วยกันเราจะผ่านไปด้วยกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณแม่นะคะ
ขอบพระคุณค่ะ ค่ะธรรมะสวัสดีคุณรักษานะคะเมื่อไหร่ที่รักตัวเองเป็นก็ได้เห็นกันเสมอเจ้าค่ะธรรมะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่